ทาสีดำก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งจ้ะ สีดำ วันนี้ก็สิได้ทาใหม่ละพี่น้อง พระเอกไปเอาสีอยู่พี่น้องจ้าสิได้ทาใหม่ทำความสะอาดใหม่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิได้ทาใหม่แล้วจ้าบาด ให้พ่อใหญ่ไปอัน เฮ็ดสีอันให้มันเข้ากันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คนคนให้เข้ากัน นี่ละพี่น้องนี่ สีที่สิทาเนาะจ้าเนาะ ขูดเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อืมอ่อนซ่อนโหระพาว่ามันมันสิตาย อืม It's a cream color?
White.
Not white. This one, what color? White color. พ่อใหญ่ว่าสีขาวว่าซั่น What they make?
I don't know.
They make salad or what? For car. วันหยุดสุดสัปดาห์พี่น้องบางคนเขาก็ทำงานนะจ๊ะเนาะ พ่อใหญ่ก็สิทำการคนสีให้เข้ากันนะจ๊ะเนาะ สีดำก็ ยังบ่เหลือหลายเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ อันนี้ก็ทาสีใหม่คือกัน อันนี้บ่ได้ทาเด้อจ้านี่ อันนี้สิปล่อยให้เป็นสีของ ของมันเองนะจ้าของปูน ที่ฉาบเองคือบ่ได้ทาทาตั้งแต่ไม้แล้วก็เหล็กเนาะจ้าเนาะ นี่ พ่อใหญ่คนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น แนวทาสีเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ บ่ว่าสิเป็นฝั่งต่างประเทศฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะจ้าเนาะที่เข้ามากดติดตามให้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า